กระผมนายบุญหนักธรรมนุนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนน
วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายบุญหนักธรรมนุ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าส่วนงานราชการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร กล่าวรายงานการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชน และประชาชนต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายสะอาดวงรัก นายอำเภอเดชอุดม เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชน และประชาชนต้านยาเสพติด ในปีนี้ได้แข่งขันกัน สอง วัน คือวันที่ สิบเจ็ด และวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ประเภทกีฬาได้แก่ฟุตซอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล วิ่งผลัดซูเปอร์แมน ชักเกยอร์ และเปตองทางด้านปลัดตรีพงษ์ยังได้กล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวตำบลโนนสมบูรณ์ และทีมนักกีฬาทุกท่านที่เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของการแข่งขันกีฬาและการออกกำลังกาย และส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชน ในเขตตำบลโนนสมบูรณ์ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการเล่นกีฬาการออกกำลังกาย ให้สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลยาเสพติด เพื่อแสดงออกถึงพลังความรักความสามัคคีของเยาวชน และประชาชนภายในตำบลรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ไม่เอาเปรียบผู้อื่น เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอีกด้วย
กระผมนายบุญหนักธรรมนุนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับจากเมื่อวานนะครับวันที่สิบเจ็ด และก็วันนี้วันที่สิบแปดนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ ได้จัดให้มีการ แข่งขันกีฬา เยาวชนประชาชนต้านยาเสพติดขึ้นนะครับ ซึ่งในเมื่อวานนะครับก็เป็นพิธีเปิด โดยก็ได้ รับความเมตตาจากทางท่านนายอำเภอนะครับ นายสะอาดวงรักนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดนะครับก็เป็นการส่งเสริม นะครับให้เยาวชนของเรามีสุขภาพร่างกาย ที่แข็งแรงนะครับ มีความสมัครสมานสามัคคี ในหมู่คณะ ของเยาวชนนะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยในการทำการแข่งขันกีฬา ในครั้งนี้นะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลโนนสมบูรณ์ทุกทุกท่านนะครับที่ ได้ให้ความร่วมมือ และให้ความสนใจเป็นอย่างดีนะครับตลอดทั้ง ทาง ทางสภานะครับโดยท่านประธานสภานายบุญยุหันทวงศ์ นะครับตลอดทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกทุกคนนะครับ และที่สำคัญก็คือคณะกรรมการตัดสินชุดอาจารย์เสือนะครับซึ่งท่านก็ได้ รับใช้ท่านอยู่ทุกปีนะครับครับคิดว่าในปีหน้านะครับก็จะ นำสิ่งที่ บกพร่องในปีนี้นะครับจะนำไปแก้ไข ในส่วนที่ขาดตกบกพร่องจะจัดให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วม ในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอบคุณครับ